สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมาครับ มีใครถูกรางวัลกันบ้างนะครับ ถ้าใครได้ติดตามสูตรนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ถูกรางวัลกันบ้างนะครับ ที่เข้ามาชมสูตรนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย คนนะครับ ก็น่าจะมีถูกกันบ้างนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆกันนะครับ สองสูตร ก็มาประกบคู่ก็ได้แค่สองชุดนะครับ ก็มาตรงๆเลยนะครับงวดนี้นะครับ มาตรงๆเลยนะครับ หลักสิบก็มีสามกับหกหลักหน่วยก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ก็มาประกบคู่ก็ได้สามหนึ่งและหกหนึ่งนะครับ ก็ยินดีและดีใจด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่ได้ถูกรางวัลกันภายในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกเจ็ดนี้ หรือว่า งวดที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดนะครับ ที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ที่รางวัลออกอยู่ที่อะไรนะครับหกหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับหกหนึ่งนะครับ ก็มาแบบตรงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้าแบบตรงๆเลย หลักสิบก็มาตรงเลย หลักหน่วยก็เข้าตรงนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีสูตรนี้นะครับ เป็นหลักสิบนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลักสิบได้สามกับหกก็คือสองตัวนี้นะครับ ได้สามกับหกแล้วเลขหนึ่งหลักหน่วยก็สูตรนี้นะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ผมก็มาประกบคู่ก็ได้สองชุดตรงนะครับ ได้สองชุดตรงนะครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็น่าจะได้เฮกันบ้างนะครับนะครับหกหนึ่งนะครับ แต่พอดีก็มาสรุปก็หลุดไปนะครับนะครับ ก็เด่นสุดก็จะมีศูนย์ห้าและศูนย์หกผมก็เอาเลขศูนย์นะครับ มาตัดภายใน ยี่สิบสี่ คู่ชุดนี้ให้นะครับ แล้วก็พอดีเลขศูนย์ไม่เห็นนะครับ ก็จะมาเห็นชุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ชุดนี้เข้าตัวกลับนะครับท่านผู้ชมเห็นครับ ยี่สิบสี่ คู่ชุดล่างนะครับ ก็มาเข้าตัวกลับนะครับ ก็เอาศูนย์ที่ชนอยู่ห้าสูตรนะครับ ก็ชุดรองก็จะมีแปดกับเก้าที่ชนสามสูตรนะครับ พอดีก็เลขศูนย์ก็หลุดไปนะครับ มาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ก็ ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ท่านไหนที่ได้เข้ามาชมติดตามสูตร สูตรนี้นะครับก็น่าจะ ได้เฮกันบ้างนะครับก็มีแค่สองชุดนะครับสองสูตรนี้นะครับ มาประกบคู่ก็ได้แค่สองชุดนะครับสามหนึ่งและหกหนึ่งนะครับ ก็ มาติดตามกันใหม่ครับสูตรนี้นะครับก็ทำให้ ให้เลยนะครับ ทำให้ชมเลย นะครับ ทำให้ชมเลยว่าจะได้ชุดไหนบ้างนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนบ้างนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับก็ ลุ้นกันเลยนะครับลุ้นกันอย่างต่อเนื่องนะครับสองสูตรนี้นะครับ ว่า โอกาสข้างหน้าจะ ได้เห็นแบบนี้หรือเปล่านะครับก็มาตรงๆนะครับหกหนึ่งนะครับ มามาดูสูตรหลักสิบกันก่อนนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับงวดวันที่อะไรนะครับสิบหก ธันวาหกเจ็ดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนี้นะครับ แล้วก็หลักสิบ หลักสิบก็ได้สามกับหกนะครับ สิบล่างก็เข้ามาแบบ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับเก้างวดก็งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ได้สามกับหกนะครับ มามาลุ้นมาติดตามกันต่อนะครับสูตรนี้นะครับ สิบล่างนะครับและก็หลักหน่วยล่างนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ มาชมสูตรนี้กันก่อนนะครับ สิบล่างนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ที่ผ่านมาก็ผลก็ออกเลยนะครับหกหนึ่งนะครับที่ผ่านมานี้นะครับไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับเป็นหลักสิบนะครับตามสูตรเลยนะครับสูตร สูตรนี้ก็เป็นสูตรสิบล่างนะครับท่านผู้ชม ก็มาเข้าตามสูตรนะครับ ก็ให้ลุ้นกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ทำให้ลุ้นทำให้ชม ทำให้เป็นแนวทางเลยนะครับ สูตรในข้าวผมมาให้ชมมาให้ลุ้นกันก่อนนะครับ มาผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้หลักสิบนี้นะครับเห็นไหมครับที่ผ่านมาก็ได้สามกับหกนะครับที่ผ่านมา สามกับหกก็ นี้ก็ได้สามแปดนะครับออกสามแปดใช่ไหมครับสามสองและสามแปดนะครับ ก็จะมาเข้า สามแปดก็มาเข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ อันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลขสามครับได้ศูนย์กับสามนะครับอันนี้หลุดนะครับ อันนี้ก็ออกหกหนึ่งใช่ไหมครับที่ผ่านมานี้นะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับ ครับ เข้าอยู่ที่เลขหกอันนี้ก็เข้าอยู่ที่เลขสาม อันนี้ก็มาอยู่ที่เลขสามนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับจะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็บอกเลยนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ หก หกแล้วก็เก้า แล้วก็แปดแล้วก็สี่แล้วก็สามนะครับ ที่ผ่านมานะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับหลักสิบนี้นะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าได้แค่สองตัวนะครับท่านผู้ชม ได้แค่สองตัวนะครับ หลักแสนก็บวกกันสามครั้งนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็หลักพันก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ หน่วยบนก็บวกกันสามครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนกัน สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นหลักสิบนะครับว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับหลักสิบนะครับ อันนี้ก็สามหกสิบแปดนะครับก็ แปดนะครับวางไว้ อันนี้ก็ สามสามเก้านะครับบวกเก้านะครับ แปดบวกเก้าก็จะได้สิบเจ็ดนะครับ ก็ใช้เลขเจ็ดมาก็เจ็ด บวกเก้าก็จะได้หกนะครับ วันนี้ก็จะได้หก แล้วก็เก้านะครับ ก็บวกสามคงที่นะครับ ได้หกกับเก้าว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับหกกับเก้านะครับ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็บวกกันสามครั้งนะครับหลักแสน ก็สาม หก สิบแปดก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ หลักพันก็คือเลขเก้านะครับ แปดบวกเก้าก็จะได้สิบเจ็ดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเก้าก็จะได้สิบหกก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกก็คือเลขหกนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ หกบวกสามคงที่ก็จะได้เก้านะครับงวดนี้ก็จะได้แค่สองตัวนะครับหกกับเก้านะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ว่างวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ หกแล้วก็เก้านะครับ หกกับเก้า งวดที่ผ่านมาก็ได้สามกับหกนะครับ ล่างสองสูตร สองชุดตรงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้หกกับเก้านะครับ เก้า ก็คือหลักสิบนะครับ แล้วหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย วันนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ หลักหน่วยที่ผ่านมาก็ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาห้างวดก็หลุดไปงวดที่ออกสามแปดนะครับก็ได้เลขเก้าตัวเดียวนะครับนะครับ ก็หลุดไปนะครับแล้วงวดที่ผ่านมานี้ก็ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ก็ผลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับหกหนึ่งนะครับ ก็เลขหนึ่งก็มาเข้าตามสูตรนะครับ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับ หรือว่าวิ่งล่างนะครับท่านผู้ชม ผมถือว่าเป็นหลักหน่วยนะครับ วางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับแล้วงวดนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่า ว่าจะเป็นหลักหน่วยหรือเปล่านะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ประมาณ <coughs> หกงวดนะครับเจ็ดงวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ มามาลุ้นกันว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็น เพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับว่างวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาแบบตรงๆเลยนะครับหกหนึ่งนะครับ มามาลุ้นกันว่าสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ก็มาลุ้นดูนะครับ ก็ หกตัวรางวัลที่หนึ่งก็มีหกหกเก้าแล้วก็แปดสี่สามนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ หก หกแล้วก็เก้า แปดแล้วก็สี่แล้วก็สามนะครับ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งกันเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกัน นะครับ ก็ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สิบล่างก็คือเลขหกนะครับ แล้วก็หน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกเก้าคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลย ว่าจะได้ตัวไหนกัน ก็วางไว้เป็นหลักหน่วยไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ พร้อมจับ คู่ให้เลยนะครับ ก็ได้เด่นแค่สองชุดนะครับ หลักแสนก็คือเลขหกบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้หก หกบวกหลักสิบก็คือเลขหกนะครับสิบล่างนะครับ หกบวกหกก็ได้สิบสองนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสองนะครับ สองบวกหนึ่งหรือว่าบวกหลักหน่วย สองตัวล่างนะก็คือเลขหนึ่งนะครับ ก็ได้สามนะครับสองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามบวกเก้าของที่ก็จะได้สิบสองนะครับ ได้สิบสอง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามบวกเก้าก็ได้ยี่สิบสองนะครับ ก็ ยี่สิบสอง ผลสองตัวก็ออกอะไรนะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาออกหกหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ก็ได้เลข งวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่สามแปดครับ นะครับ สามแปดแล้วก็มาหกหนึ่งนะครับ ก็งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้ก็ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผลออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้แค่ เลขสองตัวเดียวนะครับงวดนี้ก็ใช้หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม หลักหน่วยตัวนี้นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกเลยนะครับ ก็จะได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือได้เลขสองนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็พร้อมมาประกบคู่ให้เลยนะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ เข้าจริงนะครับที่ผ่านมานะครับ สองสูตรนะครับ ก็ได้เด่นแค่สองชุดตรงนะครับ ก็พร้อมมาประกบคู่ให้เลยนะครับ หลักสิบก็ผมวางไว้ให้แล้วนะครับ ได้หกกับเก้านะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาได้สามกับหก ผลก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่เลขหกนะครับ เป็นหลักสิบนะครับ วันนี้ก็ได้หกกับเก้านะครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เป็นหลักสิบนะครับ แล้วสูตรนี้ผมก็จะมาวางไว้เป็นหลักหน่วยให้ก็ได้แค่เลขสองตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย ก็ได้แค่เลขสองตัวเดียวนะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ล่างสองสูตรได้สองชุดตรงนะครับ งวดนี้ก็ได้ หกสอง แล้วก็เก้าสองนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องนี้นะครับ ช่องไทยพารวยนะครับ ก็ลองไปติดดูครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ท่านไหนซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็มีสามหนึ่งกับหกหนึ่งที่ผ่านมานะ ก็น่าจะมีโอกาสถูกรางวัลกันนะครับก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ยินดีและดีใจด้วยนะครับ ท่านในที่ถูกรางวัลกันนะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้แค่สองชุดเหมือนเดิมนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้หกสองและก็เก้าสองนะครับ งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับทั้งสองสูตรนะครับ ก็ชื่นชอบก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ อื่นใดก็อย่าลืมนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่าสองชุดนี้นะครับ หกสองแล้วก็เก้าสองนะครับ จะเดินหน้าต่อหรือเปล่าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า หกหนึ่งนะครับมาแบบตรงๆเลยนะครับที่ผ่านมา งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกเจ็ดแล้วงวดนี้แหละครับงวดนี้ก็ วันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบสอง แล้วก็หกเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสูตรนี้นะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลอง เอาไปติดดูนะครับท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ก็ตัวเลขก็ได้แค่สองชุดนะครับ ตัวเลขก็ ไม่มากนะครับมีแค่สองชุดนะครับ อื่นใดก็อย่าลืมนะครับกลับตัวด้วยนะครับสองหกแล้วก็สองเก้านะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆหรือว่า สูตรใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ